เม่านะคะ แมงเม่าออกจากรูใครยังไม่เคยเห็น มันจะมีรู เนี่ย จะรูจะอยู่ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นปวกเนี่ย จะมีแม่ปวก มีทั้งปวกทั้งแมงเม่า แมงเม่าออกจากรู เยอะมาก เนี่ยค่ะ คืออันนี้จะเป็นล้อรถแล้วจะมีแบบว่าเหมือนกับว่ามีมีขี้ดินแบบปวกมันขึ้นมาทำอันเนี้ยแล้วแมงเม่าออกมา ออกจากรูนะ อันนี้นะคะ ตอนนี้ฝนตกแรงมากนะคะ ตกทั้งคืนนะคะ น้ำท่วมเอ่อ ตรงเอ่อบ้านเลยนะคะ แล้วคราวเนี้ย ไอ้ด้วยความที่ว่ามันชื้นจัดอะแมงเม่าจะออก เนี่ย จะมีแม่ปวกนะคะ อันนี้จะเป็นอ่าปวกตัวแม่ ถ้าใครเคยเห็นปวก อันนี้จะเป็นรู ที่แมงเม่าออกนะ เนี่ยออกมาเรื่อยๆ เดี๋ยวเดี๋ยวจะจ๋าจะให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ คืออันนี้จะเป็นแมงเม่าใหญ่นะคะ ถ้าคนกินแมงเม่าอ่ะ จะเอาไปผัดไปคั่วได้ แต่ถ้าอ่าวันสองวันแรกที่ฝนตกอ่ะ มันจะเป็นแมงเม่าขี้หมา อ่ะ แมงเม่าขี้หมาจะตัวเล็กนะคะ อันนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่นี่กินได้ บางคนจะเมาจะแพ้นะคะ เหมือนจ๋าจ๋าจะแพ้แมงนะคะ แต่แต่ความที่ว่ารสชาติมันอ่ะ จะมันนะคะ มันมาก ใครที่ยังไม่เคยเห็นแมงเม่านะคะ ที่ออกจากรูนะคะ เนี่ยมันจะมีรู จะเหลือรูอยู่เนี่ย จะจะออกมาจากตรงนี้นะคะ แมงเม่า ให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ อ่ะ จะออกมาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะให้ดูไปเรื่อยๆนะ ก็ถ้าออกแล้วมันก็จะบินนะคะ บินหนีเลย ตอนนี้ฝนตกนะคะ ตากฝนเลย ตากฝนถ่ายคลิปเพื่อเพื่อ เอฟ ซี เลยนะ ดูไปเรื่อยๆนะ ถ้าแม่ปวกนะคะ ตรงไหนที่เป็นปวกเวลาฝนตกนะ แล้วคราวนี้อึ่ง เดี๋ยวจ๋าจะพาไปดูอึ่งนะคะ ถ้ามีแมงเม่ามาตอมไฟนะ ให้เพื่อนๆไปดูอึ่งนะคะ ตามเสาไฟข้างทางอะ่ะ หรือบ้านใครที่อยู่บนโคกนะ อันนี้ให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ เราจะไม่อันนี้นะ จะหาทางออกจากรูของมันเองนะคะ อันนี้แม่ปวก ปวกจะออกมาก่อนนะคะ คือนำทางนั่นเองนะ เดี๋ยวจะให้ให้ดูใกล้ๆยังมองไม่เห็นถ้าใกล้จัด ก็จะมีปวกด้วย มีแมงเม่า ยุ่ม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 เลยนะคะ อ้าว ออกมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวหันอีกมุมนึง อันนี้ อ่า ถ้าออกมาแล้ว นี่ มองเห็นไหม เดี๋ยว เดี๋ยวซูมเข้าใกล้ๆกัน จะทยอยออกมาเรื่อยๆนะคะ เป็นละลอกละลอกอะ เห็นปะ อ่า เริ่ม เริ่มหยุดออกมานะคะ แต่ว่า อ่า แม่ปวกจะออกมาแทน แต่เดี๋ยวเราไปดูอึ่งนะคะ เมื่อคืนนี้ได้เยอะไหม อ่า อันนี้จะเป็นอึ่ง ที่ได้เมื่อคืนนี้นะคะ อ่า เยอะไหม ตัวใหญ่ด้วยนะคะ ไข่นะคะ อึ่งไข่ไข่ อ่ะ อันนี้นะคะจะมากับแมงเม่า ถ้าฝนตกนะ แมงเม่าออกให้ไปหาจับเลยที่ใต้เสาไฟนะคะ อ่ะ ถ้าใครอยากกินอึ่งนะคะ มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทำให้กิน <laughs> อ่ะ ไม่เป็นหรอก เดี๋ยวให้แม่ทำให้กิน นี่ ได้เยอะนะคะ อันเนี้ย แล้ว แล้วข้าวงายกับข้าวแรงได้เลยนะคะ เยอะเนาะ อ่ะ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วย ถ้ามีอะไรแบบเพิ่มเติมเดี๋ยวจ๋าแจ้งอีกรอบนะคะ ตอนนี้ฝนตกแรงมากนะ